สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะ นี่ครับ เป็นรถเหล็กจาด้าอยู่ในเซตของ Big Time Muscle นะ โอ้โห นี่ครับ วันนี้เป็น Chevrolet Camaro คันสีเขียว โอ้โห ล้อหลังนี่มันโตได้ใจจริงๆ เขียวสวยเงามากครับ นี่นะ มีเครื่องอยู่บนฝากระโปรงหน้าด้วย โอ้โห โคตรแจ่มเลยนะ จัดจำหน่ายในประเทศไทยเราก็เป็นบริษัทซิมบาทอยนะ เออ รอบนี้ซิมบาทอยเอาจาด้ามาขายนะ ในเซตนี้จะมีอยู่ สาม คันครับ เป็น Chevrolet Corvette แซด แอล หนึ่ง แล้วก็ Chevrolet Camaro คันนี้นะ แล้วก็จะอีกคันก็จะเป็น Ford Shelby นะครับ อือหือนะ ใครชอบเนี่ยไปเก็บให้ครบทั้ง สาม คันครับ เซตแบ็ก Big Time Muscle นะ คันละ สองร้อยห้าสิบ บาท คันจะค่อนข้างใหญ่เลยครับ ราคาก็เลยใหญ่ตามนะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอ้ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยครับทุกคนครับ มาแกะดูกันเลยครับทุกคนครับ อือหือนี่นะ โอ้โห คันสีเขียวเงาสวยทีเดียวครับทุกคน อือหือดูสิครับ อ่า มาดูกันเลยแกะออกมาครับ นี่นะ อ่ะ มาดูที่ใต้ท้องรถซะหน่อยนะ อ่า มีรายละเอียดอะไรกันบ้างนี่ครับ jadatoy นะ โอ้โห Made in China Chevy Camaro นะ โอ้โห นะ Use under license นะ มีรถมีลิขสิทธิ์นะ เออ นะครับ เนาะ นี่ลักษณะเด่นของจาด้าคือเขาจะมี นี่เขาจะเป็นน็อตนะ สามารถไขออกข้างล่างเนี่ยไขออกได้มีน็อตสองตัวนะ โอ้โห โคตรแจ่มเลยครับทุกคนครับ โมง่ายนะ สายโมน่าจะชอบกันครับนะ อ่ะ มาดูรายละเอียดของตัวรถนี่ครับ อือหือ ดูนะตัวรถสีเขียวนี่เงาสวยมากครับทุกคนนะ ด้านหน้านี่ดูสิครับ โอ้โห กระจังหน้านะ นี่นะ โอ้โห นี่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 กระจังหน้าแจ่มนะทำมาดีครับทุกคนเนี่ย รายละเอียดเนี่ยตรงนี้โคตรสวยดูมีซี่ซี่กระจังหน้าโคตรแจ่มครับนี่นะ โอ้โห นี่ลายโครเมียมตรงนี้สวยครับนะ แล้วก็ฝากระโปรงรถสีเขียว ฝากระโปรงก็มีลายคาดสีทอง แล้วก็มีเครื่องเทอร์โบชาร์จโผล่มาบนฝากระโปรงโคตรเท่เลยนะ อือหือนะ ตัวรถนี่เป็นกระจกใสพวงมาลัยซ้ายนะครับ อ่ะ ดูด้านข้างนะ นี่โคตรแจ่มเลยด้านข้างนี่ทุกคน ล้อนี่ล้อยางนะครับนี่นะ เออ ไม่ใช่ล้อธรรมดานี่ล้อยางแล้วข้างหลังนี่มันโคตรใหญ่ด้วยนะ ข้างหลังล้อจะใหญ่กว่าล้อหน้าโคตรเท่นะ เหมือนพวกรถ drag racing อะไรประมาณนั้นนะ นี่นะ ด้านข้างนี่ก็มองเห็นห้องโดยสารนะครับ ด้านข้างนี่ก็ไม่มีกระจกนะครับ แล้วก็มีกระจกมองข้างบริเวณนี้นะ ด้านหลังก็จะเป็นลายคาดสีทองบริเวณฝากระโปรงหลังนะครับ ทุกคน นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ รายละเอียดด้านหลังนะ โอ้โห ใช้ได้นะ นี่สวยดีดูไฟท้ายนะ อือหื เอส เอส ตรงนี้นะไฟท้ายเนี่ย paint มาเนี่ย โคตรแจ่มนะครับทุกคนอือนะดูสิ นะชอบมากเลยล้อโตตรงเนี้ยโอ้โหนะเออนะเดี๋ยวลองวิ่งดูซะหน่อยนะอืมไหนเดี๋ยวไหนลองวิ่งดูเป็นยังไง โอ้โหก็โอเคนะเหมือนหนักเหล็กหนักๆทั้งนั้นเลยครับทุกคน เออลืมบอกท้องเหล็กด้วยนะตัวเนี้ยเออนะเหล็กทั้งคันนะล้อยาง ท้องเหล็กนะเออนะเดี๋ยวลองเทียบกับงานมาเจเด็ตจะเห็นว่า มันค่อนข้างใหญ่มากนะทุกคนดูสิครับอือหือเดี๋ยวโฟกัสนิดหนึ่ง นะดูสิครับโอ้โหขนาด เอ สามสิบเอ็ด นี่ว่าใหญ่แล้ว มาเจอ Camaro งานจาด้านี่ก็ ดูเล็กไปเลยครับนี่นะโอ้โห Camaro มันใหญ่มากงานจาด้าครับทุกคนไซส์ใหญ่ครับนะไซส์ใหญ่ครับเนี่ยใหญ่มากนะเอออย่างที่พี่กิตบอกว่ามัน แกะโมได้ง่ายนะเพราะว่ามันเป็นแค่ตัวน็อตแค่สองตัวนะเออเดี๋ยวลองไขดูหน่อยนะ อ่านี่ โอ้โหเห็นไหมครับยกออกมาเนี่ยง่ายๆเลยครับอืมนะ อ่ะเดี๋ยวจะเก็บยากเก็บลำบากนี่ครับ ข้างในก็เป็นเหล็กนะท้องเหล็กครับทุกคนโอ้โหก็ง่ายนะครับถอดพลาสติกนี่ครับนี่ส่วนของห้องโดยสารก็ออกมานะครับส่วนของกระจกนี่ก็เอาออกมาได้ง่ายๆครับทุกคนครับกลับง่ายๆฟึบโอ้โห ง่ายๆเลยถูกใจขาโมครับรอบนี้นะ โอ้โหโคตรสวยนะคิดว่านะ นี่คันนี้มันโคตรเท่เลยตรงมันมี เทอร์โบชาร์จอยู่บนฝากระโปรงหน้าเนี่ยสีนี่ก็เป็นแบบสวยนะสีเงามากนะครับนี่ครับโอ้โหรายละเอียด ถือว่าใช้ได้ครับคันละสองร้อยห้าสิบบาท ใครชอบก็ไปจัดกันได้ครับ Chevrolet Camaro นะโคตรเท่เลยมีเครื่องอยู่บนฝากระโปรงด้วยนะคันละสองร้อยห้าสิบบาทอยู่เซเว่นครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ